การบริหารจัดการสถานศึกษาหรือการจัดการอาชีวศึกษามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบเศรษฐกิจไทย นะครับแล้วก็ระบบสังคม ของประเทศไทย ว่าประเทศไทยนี่เข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ นะครับการจัดการอาชีวศึกษาเนี่ยต้องมุ่งเน้นให้ถ้าเป็นเด็กปวชก็ให้เป็นคนเก่ง ด้านการใช้ฝีมือ คือทำซ้ำๆและซ้ำอีกนะครับปวสก็เป็นนักคิดนักประดิษฐ์อย่างนี้นะครับนักซ่อมสร้างนักออกแบบอย่างนี้การจัดการศึกษานี้ต้อง ต้องได้รับการสนับสนุนทุกทุกฝ่าย เช่นครู ต้องมีศักยภาพ นะครับมีทักษะ ประกอบการก็ต้องมีส่วนร่วมมาใน มาร่วมในการจัดการศึกษา รวมทั้งชุมชนด้วยก็ต้องเข้ามามีร่วมจัดการศึกษา การพัฒนาเด็ก ถึงจะมี ความสมบูรณ์ ที่เป็นเด็กอาชีวะที่สมบูรณ์ได้